สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เตือนแล้วเตือนอีกเตือนเป็นพันครั้งครับว่าอย่าเชื่อใครนะครับ เอฟ ซี ครับถ้าสามีของคุณเสียชีวิตนะครับ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือจะอยู่ที่ประเทศไทย นะครับสมมติว่าสามีของคุณตายที่ประเทศไทยเสียชีวิตที่ประเทศไทย เราสามารถเดินเรื่องได้รับสิทธิ์เงินแม่ม่ายคุณได้คุณมีสิทธิ์ได้อะไรบ้าง เอฟ ซี หนึ่งคุณมีสิทธิ์ได้ทรัพย์สมบัติที่ต่างประเทศถ้าเขามี เช่นบ้านหุ้นที่ดินเงินธนาคารอะไรต่างๆอันนี้ได้ ประเทศไทยมีสิทธิ์ได้ไหมก็คุณเป็นภรรยาใช่ไหมอ่ะเป็นเมียก็ต้องได้นะครับมีพินัยกรรมไหมมีพินัยกรรมนะดีหน่อยที่เขามาทำพินัยกรรมนะก็ดีแต่ปัญหาคนไทยที่อยู่ประเทศไทยนะครับบอกไว้ก่อนว่าชอบฟังเพื่อนเพื่อนไอ้เพื่อนเพื่อนทั้งหลายที่ไม่รู้เรื่องอ่ะหุบปากซะมันต้องคิดเยอะคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณพูดไปแล้วเขาทำตามคุณอ่ะ ปัญหาจะเกิดขึ้นตามทีหลังตอนนี้เกิดแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีคุณชัยจากกรุงเทพครับสวัสดีครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ด้วยครับผมเนาะผมบอกปากจะฉีกแล้วนี่ขนาดนี้แล้วเห็นไหม เอฟ ซี บอกแล้วว่าถ้าสามีของคุณของคุณเสียชีวิตที่ประเทศไทยหรือต่างประเทศเดินเรื่องเรารับเดินเรื่องนะครับผมนี่แกคิดว่าเงินธนาคารของสามีแกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปปุ๊บนะครับเอาเงินออกได้เลยคุณคิดผิดแล้วคุณไปฟังใครมา ขณะประเทศไทยสามีของคุณเสียชีวิตมีเงินอยู่แปดแสนธนาคารคุณก็ขึ้นศาลเป็นผู้รับมรดก เออแล้วไปฟังเพื่อนทำไมมันจบอะไรมาล่ะมันช่วยได้ไหมจบชั้นสิบแปดเหรอ สูงชั้นสิบแปดใช่ไหมไม่ใช่จบอะไรมานะรู้ว่าเป็นเมียฝรั่งรู้ไปหมดมดนี่มันยังรู้เลยคุณจะบ้าหรือเปล่า เอฟ ซี นะครับผมทำอะไรรู้จักทำก่อนนี่เป็นไงบินไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับบินไปที่นั่นเพื่อไปธนาคารแล้วบอกเอาเงินของสามีฉันมาคุณคิดอะไรของคุณอยู่เนี่ย ไอเราก็บอกแล้วโทรมาหาเราว่าคุณชัยมีปัญหาเรื่องนี้ทำไมเดี๋ยวทางงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์เดี๋ยวเรื่องให้ครับผมทั้งเงินแม่ไม้ทรัพย์สินเงินทองโอ้พอไปเจอเพื่อนปุ๊บเพื่อนบอกว่ามึงไม่ต้องฟังเขาหรอกมึงไปเลยบินไปเลยที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์บินไปแล้วเป็นไงบ้าง เอฟ ซี อยู่โรงแรมค่าโรงแรมประมาณร้อยกว่าหนึ่งคืนค่ากินหนึ่งแฟรงค์เท่ากับสี่สิบบาทสามสิบเก้า สี่สิบคูณไปคูณไปสิต่อหนึ่งคืนนะครับค่ากินค่าโรงแรมค่าอะไรต่างๆแล้วคุณคิดว่าธนาคารจะปล่อยเหรอเขาไม่ปล่อยเลย เอฟ ซี จะปล่อยพาหาพระแสงอะไรล่ะเขาต้องมีการขึ้นศาลหรือกรมมรดกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก่อนว่าใครเป็นที่ได้รับนะครับเช่นคุณมีพินัยกรรมต้องไปที่ Erbschaftsamt ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์จากนั้นเขาเขาจะดูว่ามีทรัพย์สินเงินทองอะไรบ้างญาติพี่น้องคนไหนที่ได้เงินบ้างฟังไว้ด้วย เอฟ ซี นะครับผมไม่ใช่ว่าจะเอาเงินอย่างเดียวไปฟังเพื่อนไม่รู้จะสื่อสารสวัสดีครับคุณชัยได้ความรู้ค่ะนะคุณสมัยคนใหม่ครับสวัสดีครับผมอ่ะแล้วไงต่อล่ะ แล้วคุณจะไปบินหาพระแสงทำไมที่ต่างประเทศบอกไปแล้วก็ไปฟังตอนนี้โทรมาหาคุณชัยคะเนี่ยอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะทำไงต่อ ก็บอกแล้วใช่ไหมให้ทีมงานของเราทำให้ทนายความเราก็มีให้นะครับไม่ต้องไปเสียเงินแสนค่าตั๋วเครื่องบินก็ประมาณสี่ห้าหมื่นเสียไปแล้วค่ากินค่าอยู่ภาษาอังกฤษได้กูได้ภาษาอังกฤษกูทำได้ทุกอย่างแล้วไปไงเข้าธนาคารปุ๊บธนาคารบอกคุณไม่สามารถเอาเงินของสามีคุณออกได้นะคุณต้องให้ทนายทำหรือคุณอ่าให้อยู่ที่นี่แล้วคุณอยู่ที่นี่ได้ยังไงมีแค่วีซ่าท่องเที่ยวไปที่นั่นนะครับผมเออคุณน้ำหวานมาฟังได้ความรู้ดีๆค่ะขอบคุณมากครับผมเนาะ เอฟ ซี ผมไม่เข้าใจทำไมคุณต้องฟังเพื่อนทุกคนผมถามเพื่อนคุณจบอะไรมา จบปริญญาตรีจบนู่นจบนี่แล้วเพื่อนคุณเคยต่างอยู่ต่างประเทศไหมไม่เคยอยู่ต่างประเทศเป็นเมียฝรั่งอยู่ที่เมืองไทย เขาเคยไปอยู่ที่นั่นไหมอาจจะไปเที่ยว แล้วคุณจะรู้กฎหมายได้ไงบางคนก็พูดไปเลยเรื่อยเปื่อยเพราะอะไรพูดว่าเออฉันเป็นเมียฝรั่งชูรู้รู้กูรู้หมดแหละแต่รู้ไม่จริงผลสุดท้ายแกบินไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับพอบินไปเรียบร้อยเป็นไงต่อ เอฟ ซี แงกซิ โทรมาคุณชัยทำยังไงต่อคะพี่ไม่รู้จะเรื่องทำไงเนี่ยเงินก็น้อยแล้วจะไปทำไมเนี่ยไอเราก็บอกแล้วอย่าไปมันหาเงินเงินเอาไปให้ทนายเดินเรื่องดีกว่านะครับนี่ไปไปปุ๊บภาษาก็พูดไม่เป็นนะครับผมไอ้นี่ก็ไม่เป็นไอ้นี่ไม่เป็นพอโรงโรงแรมก็ต้องจ่ายค่าอาหารการกินก็ต้องจ่ายทุกอย่าง ไปเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ เอฟ ซี ไปเพื่ออะไร อันนี้ เอฟ ซี ผม แนะนำนะ เพื่อนบางคนผมโอเคนะที่แนะนำว่าเออเธอต้องให้ทนายเดินเรื่องเดินเรื่องไม่จำเป็นที่มาหาผมนะอ่าหาคนอื่นก็ได้นะให้ทนายเดินเรื่องนะให้คนนี้เดินเรื่องเพื่อกรรมสิทธิ์ของของเธอนะอันนี้โอเคแต่บางคนอวด โคตรอวดความรู้เลยกูรู้ไม่หมดกูมีเมียฝรั่งกูเป็นเมียฝรั่งกูรู้ไม่หมดคุณอายาซีเบอร์สวัสดีครับผมนะเป็นไงที่ทางลูเซิร์นเป็นไงบ้างวันนี้ฝนตกไหมเปล่าครับผมนะ ผมผมไม่ชอบเลยคนที่ขี้อวดอ่ะแล้วยิ่งอยู่ประเทศไทยหรือไม่เคยไปที่ต่างประเทศกูรู้หมดเลยเพราะอะไรเพราะว่ากูเป็นเมียฝรั่งคนเมียฝรั่งเขารู้เรื่องจริงเขาไม่พูดกันนะครับผมเขาจะบอกว่าเออหาทนายดีกว่าแต่นี่อะไรเนี่ย อากาศแย่ค่ะเอาใจช่วยนะครับนาบาซึ่งก็เหมือนกันนะครับผมก็เมฆครึ้มทั้งวันเลยนะครับผมเนาะสวัสดีครับคุณชัยอ่าสวัสดีครับผมนะคุณทิ้งนะครับผมวราพรนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะไม่ใช่เขาออกไปออกไปมานะครับกดไลค์กดแชร์ความรู้สรุปแล้วไง เอฟ ซี อย่าหาทำ สวัสดีครับคุณชายคุณแสงดาวนะครับผมจากยงอยู่ทาง YouTube นะครับแล้วก็ทางเพจของเราก็เยอะแยะมากมาย เอฟ ซี นะครับอ่าถ้าใครแบบว่าบินไปทำที่ต่างประเทศเลยจะมีเงินร้อยล้านพันล้านต่างๆไม่ต้องบินไป จริงค่ะหลายๆคนจนบอกว่ารู้ทุกอย่างทำไปค่ะมึงจะรู้ทุกอย่างเพื่ออะไรคุณอารยานะ เขารู้เพราะอะไรเขาจึงการอวดตัวเองว่ากูรู้เป็นเมียฝรั่งแต่ความจริงไม่รู้เรื่องหาเหวอะไรเลยนะครับผมสวัสดีครับคุณชายจากประเทศเยอรมนีครับคุณคุณชายพูดถูกต้องค่ะ อ่าเพื่อนบ้านก็รู้ถึง รู้ถึงทุกสิ่งอย่างก็นั่นนะเขารู้หมดนะครับแต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มึงจะเอาอะไรกินไม่รู้เรื่องของตัวเองแต่เรื่องชาวบ้านรู้หมดนะครับอันนี้คือปัญหาคนไทยบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะเดี๋ยวหาภาษาหาผมอีกนะครับไม่ต้องมาถามถูกต้องนะครับผมนะอันเนี้ยบางคนบอกว่าฉันเป็นเมียฝรั่งฉันเกรดดีกว่าไม่มีใครเกรดดีกว่าไม่มีใครดีกว่าทุกคนตายหมด เอฟ ซี แค่พูดว่า พี่ไม่รู้ก็จบแล้วนี่คุณส่งเขาไปทำไมที่ต่างประเทศแล้วมีผลประโยชน์อะไรบ้างตรงนี้ภาษาก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นเงินแค่แสนหนึ่งจะเอาไปทำอะไรที่ต่างประเทศนะเมืองไทยอาจจะแพงแต่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นิดเดียว เอฟ ซี เราคุยกันเยอะแยะมากมายนะเราคุยมาหลายปีนะปีนี้ปีที่สิบเก้านี่ เอฟ ซี นะ นะปีที่สิบเก้านะ เอฟ ซี นะครับสวัสดีครับคุณชาย เอฟ ซี จากอิตาลีค่ะสวัสดีครับผมเออ แล้วทำไมต้องเชื่อเพื่อน เพื่อนที่เขาช่วยเขาบอกว่าไปหาทนายอันนี้ดีที่สุดแต่เพื่อนที่เขาไม่ช่วยคุณมึงบินไปเลยไปต่างประเทศไปเอาเงินที่ธนาคารเลยเป็นไปไม่ได้ แล้วคำถามคุณชัยคะจะได้เงินแม่ไม้เท่าไหร่อ่ะผมถามเงี้ยเขาถามงี้มาจะได้เงินแม่ไม้เท่าไหร่ผมบอกว่าถ้าสามีคุณมีเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นประมาณนี้อาจจะลบหย่อนประมาณสัก สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ทางก็จะแจ้งเอกสารมาให้ดู ทุกคนจะไม่ได้เหมือนกัน อันนี้บอกให้ทราบไปก่อนอ้าวทำไมคนนี้ได้เยอะกว่าก็สามีเขาทำงานเยอะกว่าเงินเดือนเยอะกว่าก็ได้เยอะกว่าสิไม่นั้นทุกคนเที่ยวเท่าเทียมกันก็ทำนิดหนึ่งก็ได้เงินเยอะก็สบายอย่างนี้ผมไม่ต้องทำงานผมก็ได้เงินเยอะอันนี้คิดได้ไง เอฟ ซี ครับผม อ่าแต่ละคนอ่าไร้อ่าไร้อ่า ไร้อ่าค่าไร้สาระจ่ายได้จ่ายดีแค่เรื่องสำคัญไม่ลำบากจ่ายนี่คือปัญหาเสียน้อยเสียยาก คนไทยบางคนนะเสียน้อยเสียยากกูไปดีกว่ามึงบินไปเลยมึงบินไปเลยแล้วก็เพื่อนไปอีกคนหนึ่งจะจ่ายเขาทำไมไง คุณจ่ายไปทำไมไปคนเดียวยังไม่ตัวไม่รอดเอาเพื่อนไปด้วยแก้เหงาคุณชัยแล้วใครเป็นคนจ่ายให้ก็คุณไง แล้วเพื่อนมันช่วยอะไรได้บ้างอ่ะไปเที่ยว แล้วอวดชาวบงชาวบ้านฉันอยู่ต่างประเทศนะจะไปเที่ยวแล้วเงินได้ไหมคืนไหมมันไม่ได้คืนเพราะก่อนที่จะได้เงินน่ะต้องขึ้นหรือให้ทนายเดินเรื่องว่าเป็นผู้รับมรดกที่ต่างประเทศก็ต้องขึ้นศาลที่ประเทศไทยก่อนว่า ข้าพเจ้าเป็นพยานเป็นผู้รับมรดกจากสามีด้วยหรือมีพินัยกรรมอยู่ข้างในด้วยต้องใช้เพราะธนาคารเขาไม่ปล่อยง่ายๆเงินไม่ไม่ได้อยู่แล้วอันนี้คนเดียว คุณยามี่สวัสดีครับผมคุณศิรการครับโมเซอร์นะสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมคุณก้อยสวัสดีครับข้าสุขชัยสวัสดีครับผมชอบคุณชัยครับบอกทุกคนประจำว่ามีปัญหาอะไรก็เปิดบริการคุณชัยใครไม่ฟังก็ช่วยเหลือตัวเองเอาเด้อนะครับผมถูกต้องครับเนาะ ผมก็บอกตลอดเวลานะคุณแอปเปิลแอปเปิลสวัสดีครับคุณชัยสวัสดีครับเออ ฟัง เอฟ ซี คุณเข้าไปดูย้อนหลังย้อนหลังของคุณชัยเพจคุณชัยสแตนว่าเป็นยังไงบ้าง ปัญหาของคนไทย ที่สิบเก้าปีเนี่ยผมทำมาคืออะไร งก กูไม่อยากจ่ายเงิน นี่คือปัญหาใหญ่ของคนไทยที่อยู่ประเทศไทยหรือต่างประเทศอยากจะเอาเองทำเองไม่ต้องจ่ายใครจ่ายน้อยจ่ายยากอะไรต่างๆผลสุดท้ายมาต้องบินไปที่นั่นแล้วเอาเพื่อนไปด้วยหนึ่งคนเสียค่านู่นวีซงวีซ่าต่างๆเพื่อไปเอาเงินเขาไม่ให้หรอกผมจะใช้กลับมาใช้ผมอีกคุณชัยมีทนายไหมคะมีครับตอนนี้พี่อยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะจะมาเอาเงินที่ธนาคารธนาคารบอกว่าอ่าไม่ได้นะต้องใช้ทนายหรือคนต้องอยู่ที่นี่แต่วีซ่าของท่องเที่ยวคุณไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้เพราะอยู่แค่สองอาทิตย์เออแล้วจะไปหาพระแสงอะไรผมถามหน่อย เนาะ ฟังข้าคุณคุณชัยจากอุดรค่ะถูกต้องค่ะคุณชัยคุณศิรการโมเซอร์เออ และเป็นไงเอาเพื่อนไปด้วยแล้วเพื่อนคุณช่วยอะไรได้บ้างอะคุณชัยกราบอะคุณชัยกราบค่ะช่วยดิฉันด้วยก็ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องทำเรามีทีมงานทนายความที่อยู่ต่างประเทศประเทศสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีแล้วทนายความเก่งๆด้วยคุณจะจ่ายเงินไปให้เพื่อนมาทำไมกับคงกับข้าวห้องน้ำที่สาธารณสาธารณะหรือเอารถไฟราคาสองแฟรงค์สองแฟรงค์เท่ากับประมาณแปดสิบบาท จะฉี่จะเยี่ยวครั้งนึงแปดสิบบาท ที่ต่างประเทศประเทศสวิตเซอร์แลนด์แพงมาก กับคงกับข้าวมันก็แพงคุณจะไปกินอาหารการกินน่ะนะครับผมอ่าสมมติว่าจานละอ่ะจานถูกสิสุดสุดๆนะก็ประมาณสิบห้าแฟรงค์สิบห้าแฟรงค์คูณสี่สิบไปเท่าไหร่แพงไหม แล้วคุณจะอยู่ได้ไง มาฟังไลฟ์สดครั้งแรกค่ะจากเยอรมันดีค่ะขอบคุณมากครับผมเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ด้วยครับนะ นั่นคือปัญหา เอฟ ซี ครับเรามาห้องนี้เพื่อความรู้อันไหนที่ผมสามารถที่จะอธิบายได้อันไหนที่ผมสามารถเตือน เอฟ ซี ได้ทำครับ เอฟ ซี เพื่อใครก็เพื่อคุณไม่ใช่เพื่อผมเนี่ย ผมเตือนมาตลอดเวลาว่า เอฟ ซี อย่าอย่าอย่าหาทำอย่าไปแนะนำว่าคุณสามารถอะไรคุณสามารถที่ให้ทนายเดินเรื่องให้ได้จ่ายเงินไหมต้องจ่ายอยู่แล้วทุกอย่างมีต้องจ่ายเงินของฟรีไม่มีในโลกจะทำอะไรจะเยี่ยวจะตดอะไรที่ต่างประเทศต้องจ่ายเงินทุกอย่างแต่บางคนคิดว่าคุณน้อยบอกแชร์ให้แล้วนะคะขอบคุณมากครับผมอ่ะแต่บางคนบอกว่าไม่เอาดีกว่าฉันไปเองเดี๋ยวไปเอาเงินสดเลยมีเซฟด้วยแล้วพอไปที่บ้านปุ๊บบ้านถูกปิดหมดแล้ว เพราะอะไรเพราะเขาต้องการไปเอาเซฟเงินของสามีเขา ไม่ได้ ต่างประเทศเขาบล็อกทุกอย่างหมดเลยจนกว่ากระทั่งทางกรมมรดกหรือ Erbschaftsamt เขาออกเอกสารว่าใครได้อะไรบ้างเช่นไม่มีลูกฟังดีๆ เอฟ ซี ไม่มีลูกนะครับแต่มีญาติพี่น้องเท่ากับคุณได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ญาติพี่น้องได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม สวัสดีค่ะคุณชัยคุณช่วยเหลือคนไทยจริงๆค่ะไม่ให้ฝรั่งมาหลอกลวง หลังจาก ได้ทิ้งมรดกไว้ให้นะครับผมมีปัญหาอะไรปรึกษาคุณชัยดีที่สุดเงินให้คุณชัยดำเนินเรื่องดีกว่าดีที่สุดค่ะขอบคุณมากครับคุณแยมมี่ติดตามจากประเทศเยมเยียนค่ะสวัสดีครับผมเราได้รับความรู้ เอฟ ซี เราได้รับความรู้นะใส่หัวสมองไม่ใช่วันนี้ออกนี่นะครับผมไม่ใช่กูดื่มเหล้ากินยาปบไม่สนใจแล้วเราไว้ที่หัวสมองสักวันหนึ่งเราจะใช้ของเราเองก่อนงัดขึ้นมาใช้ว่าเออคุณชัยเคยบอกว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับสวัสดีครับคุณชัยดูจากอ่ายูกูอ่ายูโกอ่าชิคาโกนะครับเปล่า ซีโวอะไรนะอยู่ที่ไหนขอโทษนะครับผมขอโทษนะผมผมอ่านไม่ชัดนะครับ นะครับผม นะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทุกท่านครับ เรามานี่เพื่อความรู้ ความรู้เก็บไว้ นะครับสามีคุณเสียชีวิตไปแล้วผมเข้าใจโศกเศร้าแต่อย่ามีคำว่าโลภ ถ้าคุณมีคำว่าโลภเข้ามาปุ๊บพังหมดเลยนะครับผม คุณงานมาตกใจเลยผ่านมาเจอวันนี้คุณชายเดือนอะไรอีกแล้วครับแต่งตัวเหมือนเหมือนหล่อเลยขอบคุณมากครับออกกำลังกายมาครับผมไม่มีอะไรครับผมเนาะ นะขอบคุณมากมากครับ แต่งตัวหล่อกว่าเดิมเหรอเล่นกล้ามเล่นกล้ามเล่นกล้ามนะครับออกกำลังกายนะครับผมประมาณนี้อ่ะ เอฟ ซี ประมาณนี้ด้วยกันฝากติดตามใครที่ยังติดตามคุณชัยแซนติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้คุณชัยเยอะๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ